ทำไมเราถึงคบแต่ผู้ชายเฮงซวย หรืออาจจะเป็นเพราะว่าตอนเด็กคุณน่ะมีพ่อแบบนี้หรือเปล่า ก่อนที่จะฟังเรื่องนี้อาจจะ sensitive นะคะ แต่ถ้าฟังจนจบคุณจะเข้าใจโดยกระจ่างค่ะ เคยได้ยินกันไหมคะว่าเรามีพ่อแบบไหนก็มักจะดึงดูดผู้ชายแบบนั้นเข้ามาในชีวิตโดยไม่รู้ตัว การเลี้ยงดูของพ่อต่อลูกสาวเนี่ยส่งผลต่อการเลือกคนในอนาคต หลาย ๆ อย่างถูกพิสูจน์แล้วด้วยทฤษฎีหลาย ๆ ทฤษฎี ข้อแรกเลยค่ะ พ่อรักเราแบบมีเงื่อนไข เช่น ลูกต้องเรียนดีนะ ถึงจะรัก มันทำให้สมองในวัยเด็กของเราค่ะ เชื่อว่าความรักที่จะได้รักกลับมาเนี่ยมันต้องแลก ต้องพิสูจน์ ต้องพยายาม พอโตมาค่ะ เลยคบผู้ชายที่ทำให้เราเนี่ยต้องพิสูจน์ตลอดเวลา มันคือเป็นเรื่องของทฤษฎีความผูกพันในวัยเด็กค่ะ หรือ attachment theory ชื่อเรียกง่ายๆนะคะ มันคือทฤษฎีรักแรกของชีวิต เด็กที่ไม่ได้รับความมั่นคงอะค่ะ จะโตมากลายเป็นผู้ใหญ่ที่กลัวถูกทิ้ง ไม่ชอบอยู่คนเดียว กลัวการอยู่คนเดียวหรืออยู่คนเดียวไม่ได้ คุณเป็นแบบนี้อยู่หรือเปล่าคะ ข้อสอง พ่อที่ไม่อยู่ไม่ใส่ใจ เช่น พ่อไม่เคยถามเลยว่าเหนื่อยไหม รู้สึกยังไง หรือแม้กระทั่งไม่เคยรับฟังคุณเวลาคุณบอกอะไร พอโตมาค่ะ เราก็เลยกลายเป็นว่าเผลอคบกับคนที่ด้อยค่าเรา มันเป็นไปเองโดยอัตโนมัตินะ ทั้งๆที่เราอยากเจอคนดีๆ หรือเราไม่เคยเป็นที่หนึ่งเลย มักจะต้องเป็นที่สอง ไม่ว่าจากคนอื่น จากเพื่อน จากงาน แต่เราก็ยังคบกับเขาอยู่ ทั้งๆที่เราไม่ควรจะได้รับสิ่งเหล่านี้ มันเป็นทฤษฎีที่ชื่อเรียกว่า inner child หรือเรียกง่ายๆเลยว่าทฤษฎีแผลในใจเด็กหญิง จิตใต้สำนึกค่ะจะโหยหาความรักแบบที่ไม่เคยได้ ทำให้ดึงดูดคนเดิมๆซ้ำๆประเภทเดิมๆเข้ามาเรื่อยๆ ฟังกันต่อที่คลิปหน้านะคะ ยังมีอีกสองทฤษฎีค่ะ